น้องหมาโอเคไปสุดครัวเลย สวัสดีตอนเช้านะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคนต้นเชอรี่ค่ะ
มันกับต้น
โตเต็มที่แล้วค่ะเชอรี่ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นวัน ใหม่อีกแล้วค่ะ ชีวิตประจำวันแม่ปางและน้องณลินจ้า
ดีค่ะกันลูก
สวัสดีค่ะโอ้ยพี่ณลินได้ของเล่นใหม่ลูกอะพี่ณลินได้ของเล่นใหม่โอ้ยน้องหมาคุกกี้นะคะ โอ้ยหลานน้อยอ่ะหลานหน่อยหลานหน่อยหลานหน่อยอ่ะหลาน Love it grandpa ยะอายะ
You gonna say hi.
อายะ
Say meh, meh, meh.
Not แม่แม่สวัสดีครับสิเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยทำหน่อย
Spit. Yep.
Oh, it's raspberry. It's a raspberry.
ป
That's what you get.
ี ปีโอ้ยเอาแล้วบัดนี้
เอาแล้วบัดนี้เอาแล้ว เบิดเหมือนได้บัดนี้
เก็บลูกเก็บเก็บหยิบขึ้นลูกหยิบขึ้น หยิบขึ้นผมจะพูดไทยพี่ณลินบอกใครอยากพูดไทย
สอนมันเลยเด้อ
ผมบ่อยากพูดไทยคือพี่ณลินบอกให้อยากพูดไทย
Look
เออลูก
it's a head.
ลูก
It's a body.
ลูก
It's a head.
ลูก
Weird face.
เออโอ้ยเปิบเสียงดังเนาะลูกอะ
I like a bagel.
เปิบเสียงดังเนาะณลินเปิดกล่องช้อปปิ้ง แม่นหยังเนาะฮันเนาะแม่นหยังเนาะฮันเนาะเลิกเรียนมาค่ะ น้องเลิกเรียนมา อันนั้นหน่อยก็ได้
Cookie. Not for you.
Actually, the face is like okay.
กุกกี้ก็อยากรู้อยากเห็นได้กุกกี้คนนะกุกกี้ก็อยากรู้อยากเห็นนั่นน่ะฮัน
Free hair tie.
Cookie, out.
Free hair tie.
เพิ่นน่ะ
Okay.
โอ้ beautiful hair my love อ๋อเป็นสื่ออันนี้อ๋อ look at that
Cookie, no. No.
Free hair tie.
Cookie's freaking out.
โอ้ยเปิดเสียงดังนะลูกลูกอะกินนมอิ่มตะกี้นะคะ
It's a free hair tie. It's a free hair tie.
น้องซื้อไอเน่มาหัวการ์ตูนมาจะหัดถักเปียผมค่ะ Honey let mommy see darling เอฟโอนาริน mommy see how long beautiful hair ว้า
Cookie, stop it.
ว กุกกี้เลยอยากรู้อยากเห็นมากเลย
Get down.
ไร daddy
Will I have to brush this?
Yeah, probably.
Oh.
อ๋อ look at that so beautiful ไร ลูกะ
The face is like okay, but I think it would look better with.
Did you get this for the face?
เพิ่นน่ะร้านหน่อยคู่เพิ่นน่ะ แม่นหยังล่ะลูกอะฮะแม่นหยังน่ะลูกอะ
I don't need the clamp.
เรื่องหยังลูกอะ
You buy it for the face?
No.
เห็นไหม Bye Grandpa.
Bye. Bye, Luca. You watching this crazy show, Luca? You watching this crazy show? What is this thing? What is this thing, Luca?
Its eyebrows doesn't look real.
What is it? Okay, it's not real. That's why it doesn't look real. It's not a human, you know. It's not a human with a head cut off.
Enjoy my love. Ooh, nice.
Let's see some fancy braids soon. Or
Yeah.
even just a basic braid. Let's see a basic braid.
น้อง จะซื้อมาหัดถักเปียผมนะคะน้องอยากหัดถักเปียผมค่ะน้องถักเปียผมยังทันเป็น Bumblebee, Bumblebee, Bumblebee ลูกอะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าเก่งสิลูกอย่าเก่งเก่งไม่ได้ลูกต้องอ่อนๆเก่งไม่ได้นะถ้าหนูเก่งหนูสวัสดีครับไม่ได้นะลูก สวัสดีครับนะครับเนี่ยเก่งแขนเกินไปนี่ทำไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพาหลานออกมาเดินค่ะพาหลานออกมาเดิน หลานหน่อยกำลังเว้ากำลังคุยเลยค่ะ28นี่ก็6 เดือนแล้วค่ะอีกเมื่อกี้อาทิตย์ก็6 เดือนแล้วนี่นิ่ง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 ปะเดินเดินกับน้องลูกาค่ะ ไปแล้วกุ๊กกี้ไปตรวจร่างกายประจำปีของเพิ่นค่ะนั่นนะลูกาไปแล้วพี่กุ๊กกี้ไปแวดไปหาหมอสัตวแพทย์ไปหาหมอสัตวแพทย์ See that? That's Apple Island.
ดึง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  ดูค่ะแม่บ้านอยากให้ดูนี่ค่ะแม่ปางอยากให้ดูนี่ค่ะหน้าบ้านค่ะ ดูค่ะสีสันสวยงามมากค่ะ ตะวันตกดิน ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ตะวันตกดินนี่สีสวยมากนะคะเพื่อนๆค่ะ กับดอกไม้หน้าบ้านโอ้เข้ากันเป็นยังค่ะสีสัน อุ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ พาน้องหมาออกมาเดิน วันนี้ได้ดูตะวันตกดินแบบ สวยแต่ว่าสวยสู่ ทุกๆครั้งไม่ได้นะคะจุดนี้จะแดง เรือสวยมากค่ะ แต่วันนี้พอใส่ได้ค่ะ สีสันตะวันตกดิน หลานชายกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ พาน้องหมาออกมาเดิน สวยอ่ะ สวยมากเลย ตั้งใจนั่งดูตะวันตกดินมากค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ จะได้ดูในบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้เอาบรรยากาศช่วงเย็นมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกับ เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องค่ะ กับแสงตะวัน กำลังลับขอบฟ้าไปขึ้นที่เมืองไทยเรานะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ สวยอ่ะ ชอบจังเลยนั่นแหละมาแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะโอ้ย บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ แสง Come on, girl. Go in. Cookie, come on. เข้าครัวทำกินของแม่ปางเอ็นน้องณลินวันนี้ก็ได้ สปาเกตตี้ meatball นะคะเพื่อนๆค่ะ meatball ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ทางอเมริกันเพิ่นก็เอิ้น meatball เนาะ อันทางบ้านเฮาก็เอิ้นลูกชิ้นนั่นแหละเขาหล่อแค่แหลงสีนี้เนาะ ส่วนพาสต้าของเรากำลังต้มนะคะใกล้จะได้แล้วค่ะ อาหารมื้อเย็นง่ายๆ แล้วก็จะทำสลัดผักเช่นเคยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ อาหารจานเดียว อาหารจานด่วนค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ไทยมั่งฝรั่งมั่งก็ว่ากันไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อาหารเย็นสุดจะง่ายเนี่ยเดือดพวะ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 แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ซอสมะเขือเทศ ค่ะนี่สุกแล้วก็เอาไปเอาน้ำออกแล้วก็เอามาลงนี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะอาหารเย็นแสนง่ายของแม่ปางก็แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อาหารเย็นค่ะ